สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะกับฟาร์มคุณแม่เป่งค่ะวันนี้นะคะเราจะพามารู้ประวัติและรู้จักชายชลนะคะบอนสีแสนสวยที่พวกเราหลงรักนะคะบางคนอาจจะรู้จักแล้วนะคะและบางคนอาจจะไม่รู้ประวัติที่มาค่ะวันนี้เราจึงมาบอกอีกทีค่ะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
จริงๆแล้วนะคะ ต้นบอนสีชายชลเนี่ยเจ้าของเขาก็คือคุณวิเชียรสุดทูปค่ะ ตั้งชื่อโดยมูลนิธิสวนหลวงร9นะคะตับศาลาสวนหลวงร9นั่นเองค่ะซึ่งคุณพิเชษฐ์สุดทูปลูกชายของคุณวิเชียรสุดทูปเนี่ย ก็เป็นคนดูแลนะคะแล้วก็ทีมงานสวนพิพัฒน์พงษ์ด้วยค่ะ ชายชลนะคะบอนสีชนิดนี้นะคะก็เป็นที่นิยมกันมานานมากแล้วค่ะราคาเขาก็ไม่เคยตกเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีนะคะรีบหามาไว้นะคะรับรองค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะคะเพราะว่าอย่างไม่กี่ใบเนี่ยก็ราคาหลายพันแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วนะคะสวนพิพัฒน์พงษ์เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่บอนสีชายชลนะคะบอนของเขานะคะสวยมากๆเลยถ้าเพื่อนๆอยากรู้จักนะคะก็ลองเข้าไปที่ Facebook สวนพิพัฒน์พงษ์ได้เลยนะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนี่ไม่ได้โฆษณานะคะแต่ว่าเราสั่งบอนจากเขามาไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ และก็ยังมีเพื่อนๆนะคะถามว่าฟาร์มคุณแม่เป่งมีบอนสีจำหน่ายหรือยังยังค่ะทางฟาร์มเรานะคะกำลังจะพัฒนานะคะให้เรามีบอนสีเยอะๆเพื่อในอนาคต เพื่อนๆจะได้มาเยี่ยมชมสวนเราได้นะคะเราชอบแบบนั้นนะคะก็คือสักวันหนึ่งนะคะเราคงได้เจอกันแน่นอนค่ะเราตั้งใจจะทำทุกอย่างเพื่อไม้ฟอกอากาศและต้นไม้ของเราในสวนค่ะแล้วก็ที่พิเศษคือเจ้าบอนสีนี่แหละค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมีผิดพลาดก็ตักเตือนกันมาได้นะคะขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ